สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนจะพามาจัดการกับแอปพลิเคชัน Line นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่เจอปัญหา Line เชื่อมต่อไม่ค่อยได้ เชื่อมต่อไม่เสถียรนะครับ แล้วก็ Line มันค้างๆเอ๋อๆบ้างนะครับ เราจะมีวิธีแก้ไขได้อย่างไรนะครับ อันดับแรกนะครับที่เพื่อนๆต้องดูคือนะครับ Line ของเราเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดหรือยังนะครับ ดูอย่างไรนะครับ ไปที่ Google Play Store นะครับ ตรงนี้ ไปที่นี่นะครับ ค้นหาตรงนี้ไปเลย เนี่ยพิมพ์คำว่า Line นะครับ LINE Line เห็นไหมครับ นั่นไงครับ มีคำว่าอัปเดตเกิดขึ้น เห็นไหมครับคำว่าอัปเดตเนี้ยแสดงว่า Line ของเราอ่ะมันเป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะครับ บางทีการเชื่อมต่อจะไม่ค่อยเสถียรนะครับนายช่างจนย้ำไว้เสมอนะครับ เมื่อไหร่ที่ Line ของเราเป็นเวอร์ชันเก่า แต่ของเพื่อนเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับมันจะเชื่อมต่อกันไม่ค่อยเสถียรนะครับ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ากับเวอร์ชันใหม่นั้นนะครับ มันก็ฟังก์ชันบางฟังก์ชันก็อาจจะใช้งานไม่ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดอัปเดตตรงนี้นะครับ กดอัปเดตตรงนี้นะครับ อัปเดตไลน์ของเราให้เป็นเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับนี่คือการอัปเดตไลน์นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไลน์นะครับ ช้าๆอืดๆนะครับ เชื่อมต่อไม่ค่อยดีนะครับ ต้องดูสัญญาณเน็ตนะครับ สัญญาณเน็ตนี่สำคัญนะครับสำคัญคือว่าเน็ตของเรานะครับ สัญญาณมาเต็มหรือไม่นะครับ Wi-Fi มาเต็มหรือไม่นะครับ ถ้า Wi-Fi มาอ่อนๆนะครับ แสดงว่ามือถือของเรารับสัญญาณได้อ่อนนะครับ มันก็เลยดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดหรืออัปโหลดนั้นช้านะครับ เน็ตซิมก็เช่นเดียวกันนะครับ เราเติมเน็ตที่น้อยเกินไปนะครับ หรืออีกอย่างสัญญาณของเราน้อยนะครับ เป็นที่สัญญาณน้อยนะครับ สัญญาณน้อยก็คือสัญญาณมือถือของเรานั่นแหละครับ มันไม่ค่อยน้อย มันไม่ค่อยเยอะนะครับ มีอยู่ขีด2ขีดอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ช้าเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราเติมเน็ตแรงยังไงก็ช้า ถ้ามือถือของเรารับสัญญาณได้อ่อนนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับ ฝากเพื่อนๆดูด้วยนะครับ ว่าไลน์ช้าเป็นเพราะเน็ตไม่ดีหรือไม่นะครับ มือถือรับสัญญาณได้อ่อนหรือเปล่านั่นเองนะครับ ต่อมานะครับไลน์ช้า เพราะว่าขยะในตัวไลน์มากเกินไปนะครับ เราเล่นไลน์มานานนะครับ ไม่เคยล้างไลน์ไม่เคยทำการล้างข้อมูลที่ไม่ได้ใช้นะครับของไลน์เลยนะครับทำยังไงนะครับ ล้างข้อมูลที่ไม่ได้ใช้ของไลน์นะครับ เข้าไปที่ไลน์นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่ รูปฟันเฟืองมุมบนขวานะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นจะไปรูปฟันเฟืองกดที่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วไปกดที่รูปฟันเฟืองมุมบนขวามือนะครับ กดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่ตรงนี้นะครับ มาที่คำว่าแชทนะครับพอมาที่คำว่าแชท ปุ๊บ เลื่อนลงมาข้างล่างสุดจะมีคำว่าลบข้อมูลนะครับ กดเข้าไปที่ลบข้อมูล อันนี้มันก็จะแสดงนะครับข้อมูลแคชนะครับที่เท่าไหร่นะครับสำหรับใครไม่เคยลบเลยอ่ะแคชจะเยอะมากนะครับ เป็นจิก2จิกก็มีนะครับ ก็พยายามกดลบตรงนี้บ่อยๆนะครับ ถ้าเราใช้งานไลน์ บ่อยๆนะครับ แล้วก็กดลบนะครับ หัวข้อนี้นะครับ ข้อมูลแชททั้งหมดนะครับ รูปนะครับ ถ้ารูปสำคัญก็ไม่ต้องลบนะครับ วิดีโอสำคัญก็ไม่ต้องลบ ข้อความเสียงและก็ไฟล์นะครับ อยู่ที่เราว่าจะลบหรือไม่ นะครับ ถ้าอันไหนที่ไม่สำคัญให้เรากดลบได้ที่ข้างหลังนี้ นั่นเองนะครับ หรือไม่มีอะไรสำคัญสักอย่างลบทั้งหมดตรงนี้ นะครับ แล้วไลน์ของเราก็จะกลับมาเร็วและแรงเหมือนเดิม นั่นเองนะครับ ก็ปัญหาไลน์ช้านะครับ ปัญหา ไลน์เชื่อมต่อไม่เสถียรนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ด่านแรกที่เราต้องทำเลยคือปิดเครื่องเปิดใหม่ก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราใช้งานมานะครับ มือถือของเราก็เช่นเดียวกัน นะครับ การใช้งานนานๆไม่เคยปิดไม่เคยพักเครื่องเลยนะครับทำให้เครื่องเครื่องรวนได้เช่นเดียวกันนะครับ ยิ่งไม่พักเครื่องเลย เครื่องมือถือของเราก็จะทำงานหนักขึ้นนะครับ การใช้งานก็ ยาวนานก็ลดน้อยลงนะครับ ก็คงใช้ไม่ได้นาน เพราะว่ามือถือของเราทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ การที่จะทำให้มือถือของเรานะครับ อยู่กับเราได้นานๆ ก็ต้องปิดเครื่องบ้าง พักเครื่องบ้างนั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ หรือจะอาจเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ส่งไปให้นายช่างจนที่ Facebook Fanpage ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวนายช่างจนจะเข้าไปตอบให้นะครับ ก็คลิปนี้นายช่างจนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ